การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านหนองหัวคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 โรงเรียนบ้านหนองหัวคู มีเป้าหมายและภารกิจหลักในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อนำนักเรียนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองหัวคู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีนักเรียนทั้งหมด 200 คน แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น 2 ระดับ ได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวมทั้งหมด 8 ห้องเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่นี้ โรงเรียนบ้านหนองหัวคู ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือพื้นที่สีแดงตามประกาศของสบค ทำให้โรงเรียนบ้านหนองหัวคู ต้องปรับการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามบริบทและพื้นที่ของการระบาด ซึ่งได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการมอบหมายผ่านทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Hand On Air และ On Demand โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ 1. P หรือ Plan หมายถึง การวางแผน โดยโรงเรียนบ้านหนองหัวคู ได้ทำการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองและนักเรียนทั้งในระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษาพบว่า ส่วนใหญ่มีความพร้อมในการเรียนแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ตามลำดับ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงมอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ให้มากที่สุด จากนั้นครูสำรวจความพร้อมของอุปกรณ์ สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งจัดตารางการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งสร้างช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง เช่น LINE Facebook Messenger เป็นต้น หลังจากนั้นครูจัดเอกสารประกอบการเรียนการสอน สื่อ ใบงาน ใบความรู้ โดยการรับส่งเอกสารให้เป็นไปตามมาตรการที่สบค.กำหนดอย่างเคร่งครัด 2. D หรือดู หมายถึงขั้นตอนการปฏิบัติ โดยครูสร้างช่องทางการติดต่อกับนักเรียนประจำชั้น และนักเรียนประจำวิชา ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ กลุ่มการเรียนการสอนใน Facebook หรือกลุ่มการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ประสานงาน และแจ้งข่าวสารให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทราบ หากเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ครูก็จะแจ้งลิงก์การเรียนการสอนให้กับนักเรียน จากนั้นก็ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้วางแผนไว้ หากเป็นการเรียนรู้แบบอื่นๆ ครูก็จะให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เรียนรู้ตามกำหนดการสอนในแต่ละวัน ซึ่งทางโรงเรียนบ้านหนองหัวคูได้ใช้โปรแกรมที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเข้าเรียนเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Kahoot Canva WordWall การสร้างใบงานเก็บคะแนนด้วย Live Worksheet Google Form และโปรแกรมอื่นๆ เป็นต้น โดยในระหว่างที่จัดการเรียนการสอน ครูได้สื่อสารและตอบข้อสงสัยให้กับนักเรียน ตลอดระยะเวลาที่จัดการเรียนการสอน เมื่อถึงท้ายชั่วโมง ครูก็จะสรุปเนื้อหาและนัดหมายการจัดการเรียนการสอนในวันถัดไป
เปล่าเห็นเป็นผงสีขาว มีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรตอยู่หรือเปล่านะคะ และอีกอันนึงที่อยากจะนำมาทดสอบในวันนี้นะคะ อันนี้คือแป้งข้าวโพดที่เป็นส่วน
3. C หรือเช็ค หมายถึงขั้นตอนการติดตาม สอบถาม การจัดการเรียนการสอนแบบต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Messenger Line เมื่อผู้เรียนต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม ครูก็จะแทรกคลิป หรือวิดีโอการอธิบายในหัวข้อที่นักเรียนสงสัย เข้าไปในกลุ่มห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจในคำถามมากขึ้น ระหว่างนี้ ครูก็จะเก็บข้อมูล ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป 4. A หรือ Action หมายถึง การปรับปรุงเพื่อพัฒนา จากการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ของโรงเรียนบ้านหนองหัวคู พบว่าจากการจัดกิจกรรมการสอนใน 3 รูปแบบที่ผ่านมา การศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา มีแนวโน้มในการเรียนออนไลน์เพิ่มขึ้น จากเดิมเข้าเรียน 50% เพิ่มเป็น 60 70 และ 80% ตามลำดับ ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าการที่นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และผู้บริหาร รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับการจัดการเรียนการสอนแบบ New Normal ที่มีความมุ่งหมายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพแล้ว ยังส่งผลให้เกิดประสิทธิผลต่อโรงเรียนและชุมชนสืบไป